สวัสดีครับร้าน MC มอไซค์นะครับผมวันนี้ผมมารับซื้อรถนะครับที่เมืองไทยแคปิตอลนะครับผมเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกของลูกค้ากันนะหลังจากขายรถให้กับผมนะรู้สึกยังไงบ้างพี่รู้สึกไงบ้างครับในการขายรถให้ผมวันนี้
โอ้ดีเลยครับแบบนี่ขนาดรอเป็นชั่วโมงกับผมนะนั่งคุยกันแบบ เป็นชั่วโมงเลยครับ
อ่าฮะ
กว่าที่ไฟบริษัทไฟแนนซ์จะกลับมา
อ่าฮะ
แบบประทับใจจริงๆครับแล้วก็
นะ
แล้วก็ถ้าเกิดมีโอกาสก็คงจะมาติดต่อที่นี่อีกครับ
ได้ก็วันนี้แค่สัมภาษณ์นิดหน่อยเพราะนั้นว่าพี่รู้สึกยังไงผมแค่นั้นแหละยังไงก็ขอบคุณมากที่วันนี้เราอยู่คุยกันยาวเลยขอบคุณนะพี่นะวันนี้ขอบคุณมากวันนี้ขอบคุณเยอะมากเลย
อ๋อ ขอบคุณครับ จริงๆครับจริงครับจริงครับ
<laughs> วันนี้ขอบคุณเยอะ
ผมแบบบางทีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ คือมันมันมัน ถ้าเกิดจะให้พูดตรงๆก็คือแบบบางครั้งบางทีแบบ ระหว่างคนซื้อขายที่ผมเคยรู้รู้จักมานะครับมัน
อ่า
ผมว่า มันมันมีความเป็นมิตรภาพมากอ่ะ
อ่า
มันมีความเป็นมิตรภาพกว่าแบบคนอื่นแบบ มาปุ๊บก็ไป
โดนกดราคาไหมเออพี่
เออโดนครับโดนโดนครับ
โดนไม่ผมขายขายกับผมโดนกดราคาไหมวันนี้
อ๋อไม่ไม่ไม่ครับ
วันนี้ให้ราคาเท่าไหร่เต็มเต็ม max เลยใช่ไหมเต็มเต็มเต็มที่ที่ให้ไปเลยนะไม่ได้ต่อราคานะครับ
เต็มเต็มแม็กเลยครับ ครับผม ไม่ได้ต่อราคาครับ
อ่าเพราะว่าพี่เขาก็มีความเดือดร้อนอยู่แล้วเราก็ไม่ซ้ำนะครับผมเราก็ให้ราคาตามที่เราคุยมาเลยนะครับถึงแม้ว่ารถจะมีตำหนินิดหน่อยก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับแล้ววันนี้ก็นั่งรอกันเป็นชั่วโมงเลยกับทางไฟแนนซ์ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่มากสัมภาษณ์แค่นี้แหละนะ
อ๋อครับ
ขอบคุณครับอ่ะนี่ก็ถ้าเกิดรถใครติดผ่อนอยู่นะแล้วอยากจะขายนะครับนี่เป็นเมืองไทยแบบนี้ลองแผ่นกล้องดูด้านหลังอ่าแบบนี้ได้เลยนี่เราก็มาปิดบัญชีให้นะอย่างวันนี้ลูกค้าอยู่ที่บางละมุงนะครับชลบุรีนะครับผมก็มาซื้อให้นี่ป้ายป้ายชลบุรีอยู่นี่อ่านี่มีป้ายด้วยอ่าให้ดูนะครับประมาณนี้ยังไงใครอยากขายรถนะก็อย่าลืมนะครับติดต่อมาหาผมได้เลยที่เบอร์มือถือ
ขอบคุณครับ
ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์ สาม เก้า หก นะครับทักไลน์หรือว่าโทรมาได้เลยนะครับขอบคุณครับ